ครับมาพบกับผมขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์กันครับผม วันนี้ผมมีที่ดินแปลง สี่สิบเจ็ดไร่มาให้ชมกันครับผม ดูครับ มันกว้างใหญ่ตะการตาจริงครับ เนี่ยครับ สุดชายดงอ้อยนะครับ ไปยันนู่นไปทางซ้ายมือนะครับ ไปสุดกอไผ่นู่นแหละครับ สุดกอไผ่ซ้ายมือนะครับ นั่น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 แหละครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอ่าที่ตั้งของพื้นที่แปลงนี้ก่อนครับผม แปลงนี้อยู่ที่ตำบลหนองไผ่อำเภอด่านขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีครับผม ถ้าเราจะเดินทางมาที่ดินแปลงนี้นะครับ เริ่มต้นที่อำเภอด่านขามเตี้ยมาถึงที่ดินแปลงที่กำลังรีวิวอยู่เนี่ยนะครับ โดยประมาณ สิบ กิโลครับ ถึงที่ดินเราเลย เดินทางง่ายครับ เป็นเส้นทางถนนลาดยางตลอดทางนะครับ จะมีทางแยกอ่าเข้ามาที่ดินแปลงนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาถึงที่ดินเนี่ย ประมาณ สามร้อย เมตรได้ครับผม ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ท่านเห็นบ้านหลังคาสีเขียวนู่นไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับผม อ่า หลังคาสีเขียวโน่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ เนี่ยนะครับ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือนะครับ เห็นนิดๆหน่อยๆครับ วอบๆแบมๆนะครับ เนี่ยครับ ประปามันนะมาถึงตรงนั้นนะครับ ถึงบ้านหลังนั้นแล้วครับ ประปามาถึงบ้านหลังนั้นนะครับ แล้วจากบ้านหลังนั้นนะครับ มาถึงที่ดินเราเนี่ยครับ มาถึงที่ดินเราเนี่ย อ่า ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อ่า ที่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ ถ้าจะเดินประปานะครับ มันก็ระยะห่างจากจากบ้านหลังนั้นมาถึงที่ดินเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ แต่ส่วนขวามือนะครับ ทางคอนกรีตนะครับ เนี่ยเป็นดงปาล์มนะครับ ดงปาล์มของแปลงข้างที่ผมกำลังรีวิวเนี่ยครับ เขาปลูกปาล์มครับ สวนใหญ่มากครับ ปาล์ม ปาล์ม อ่า ปาล์มดงเนี้ยครับ ใหญ่มาก แล้วขวามือเข้ามาเนี่ยครับ เป็นที่ดินที่ผมกำลังรีวิวอยู่ครับ ไฟฟ้ามีนะครับ ตลอดทางไปเนี่ยครับ ตลอดไปนู่นแหละครับ ทางเส้นนี้เป็นถนนคอนกรีตเนี่ย มันจะไปทะลุอีกหนึ่งหมู่บ้านครับ ที่อยู่ข้างในนู่นนะครับ ของเราเนี่ยที่ดินเนี่ยอยู่ท้ายหมู่บ้าน อยู่ท้ายหมู่บ้านครับผม อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะว่าจะต่อประปาเข้ามานะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรถึงแปลงนี้นะครับ โอเค แปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะครับ ทางสาธารณประโยชน์รอบไร่เราเลยครับผมมันรอบยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ารอบไร่เลยครับตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าที่ดินจุดหนึ่ง เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขึ้น ขึ้นอ่ารูปที่ดินให้ดูครับผม เอาครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมจุดที่สองกันครับ ครับเรามาอยู่จุดที่สองกันแล้วนะครับผม ตรงนี้อ่าจะเป็นจุดที่สองเห็นทางซ้ายมือไหมครับ เป็นทางสาธารณประโยชน์อ่าที่จะเข้าไปวนรอบไร่ได้ครับ ครับผมอันนี้เป็นทางคอนกรีตที่ผมแนะนำเมื่อกี้ว่าไปเข้าหมู่บ้านอ่าอีกหมู่หนึ่งของ พื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเพื่อนบ้านครับเขาปลูกอะไรเมื่อกี้เราดูดงปาล์มใช่ไหมครับตอนนี้เรามาดูดงอ่าเขาเรียกอะไรนะ มันสำปะหลังครับผมนี่ครับมันสำปะหลัง มันมันเป็นมันสำปะหลังอยู่ติดกับอ่าดงดงปาล์มนะครับ แล้วก็อยู่อ่าคนละฝั่งของพื้นที่เราแล้วนี่ครับผมนี่ มีภูเขาด้วยครับ เมื่อกี้ผมว่าจะถ่ายให้อ่า ตรงจุดที่หนึ่งผมผมว่ามันไกลไปผมก็จะให้มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับภูเขา มันอยู่ใกล้เราเลย มันเป็นธรรมชาติมากครับ โอเคเดี๋ยวผมจะจะสาดเข้าไปในที่ดินของเราครับ นี่ครับอ้อผมผมลืมบอกไป ผมจะบอกอีกครั้งครับที่ดินแปลงนี้สี่สิบเจ็ดไร่ขายไร่ละหนึ่งแสนบาทครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูทางที่อ่า เข้า เข้าไปในไร่เราครับ เนี่ยเป็นทางสาธารณประโยชน์แต่ทางที่เข้าไปในไร่เนี่ยครับมันเป็นทางอ่าเป็นทางดินครับผม เป็นทางดินวิ่งรอบไร่เราเลยครับวิ่งอืมลิ้นพันครับขอโทษ มันวิ่งรอบไร่เราเลยครับ นี่ครับ เห็นเห็นทิวอ้อยไหมครับ นั่นแหละครับทางสาธารณประโยชน์จะเฉียดไร่อ้อยเราไปตรงโน้นนะครับ แล้วก็ไปทะลุตรงที่จุดหนึ่งตรงนู้นโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูจุดที่สามครับผม ครับผม เรามายืนอยู่ตรงจุดสามแล้วครับผม นี่ครับ จุดสามจะเป็นอย่างนี้อ่า ทางมันจะมุ่งมาทางขวามือนะครับมาทางคอนกรีตที่ผมยืนอยู่ตรงจุดสองนะครับเนี่ยมันจะเข้ามาทางขวามือเนี่ยครับ เข้ามาตรงนี้มันก็จะเป็นมุมแหลมตรงนี้ครับ ทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นทางยาวรอบไร่ไปอีก ไปอีกแถมไปจนมุมสี่ครับเดี๋ยวผมพาไปดูมุมสี่ครับผม ตรงนี้จะเป็นอ่าเป็นมุม มุมที่เรามุมที่สามครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูอ่า ข้างๆแปลง ข้างๆแปลงเพื่อนบ้านครับนี่ ส่วนใหญ่เขาจะปลูกมันปลูกอ้อยนะครับคนพื้นที่เนี่ยเห็นหลังคาบ้านนะไหมครับ นะครับมีบ้านคนครับผม เราไม่เปลี่ยวนะครับบ้านเนี่ยนี่นู่นนู่นซ้ายมือนู่นก็มีอยู่หลังหนึ่งนะครับ นู่นนู่นนู่น ถ้ามีบ้านคนแสดงว่าไฟฟ้าผ่านผ่านหน้าทางเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะสาดกลับไปค่อยๆสาดไปกลับไปครับ นี่ครับ อ่า เนี่ยสวยไหมครับเป็นธรรมชาติมากเห็นภูเขาเห็นต้นต้นไม้สูงๆด้วยไหมครับ นั่นแหละครับ อ่าเป็นที่อ่า เขาเรียกอะไรนะเป็นทางที่ยาวไป ไกลกว่าต้นไม้ต้นสูงนี่ครับ แปลงเนี้ยสี่สิบเจ็ดไร่เนี่ย เป็นวิวอะไรที่สวยมากๆเลยครับผมภูเขาเนี่ยแถบแถบที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ย ภูเขาเต็มเลยครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู แหมตรงนี้มันบังต้นไม้หน่อย เนี่ยครับภูเขา ภูเขา ภูเขานั่นเลยครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายิงไปทาง นี่ครับ ทางที่เราเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดที่สี่ครับผม จุดที่สี่นู่นยิงยาวไปเนี่ยครับเฉียดดงอ้อยไปเนี่ยครับผม นั่นคือจุดที่สี่เดี๋ยวผมจะพาไปดู เนี่ยครับสี่สิบเจ็ดไร่ เขาปลูกอ้อยนะครับแปลงที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ยครับปลูกอ้อยถ้าใครซื้อตอนนี้ยกอ้อยให้เลยครับให้ดูแลเอาเลยครับผม โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูจุดสี่ครับ เรามาอยู่จุดที่สี่กันแล้วครับผม อ่าที่เห็นอ่าเป็นรกๆข้างทางสาธารณะเนี่ยครับทางซ้ายมือผมเนี่ยครับมันเป็นบ่อครับเป็นบ่อน้ำที่เขาขุดไว้ครับ แต่ว่ามันรกครับเขาไม่ได้พัฒนานะครับน้ำไม่มีครับ เนี่ยเราถมได้ครับ อืมเดี๋ยวผมจะสาดให้ดู เพื่อนบ้านเราครับแปลงของเพื่อนบ้านเราว่าเป็นยังไง ผมจะผมจะหมุนอย่างช้าๆเนี่ยครับ ส่วนใหญ่อ่าแปลงข้างๆเราเนี่ยครับจะปลูกมันครับผมปลูกมัน อากาศโล่งสบายครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ลมพัดเย็นมากเลยครับอากาศดีครับผม นี่ก็เป็นไร่อ้อยนะครับ ไร่อ้อยมานี่เลยครับ ของเรามันตัดไปแล้วโอกาสดีเลยครับผมก็เลยมารีวิวให้ดูว่ามันมันที่ดินถ้าโล่งๆแล้วมันจะไกลแค่ไหน สวยขนาดไหน อ่าเห็นเสาไฟฟ้าไหมครับ นู่นแหละครับ นั่นคือทางครับ ทางที่อ่าไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เนี่ยครับ นี่คือทางทางที่เข้ามา อ่าจุดที่สี่ครับ กว้างครับกว้างกว้างมาเนี่ยครับหน้าหน้า หน้ากว้างนี่ครับ หน้ากว้างของอ่า ทางสาธารณะเข้ามาจุดสี่นะครับ โดยประมาณน่าจะประมาณร้อยกว่าเมตรครับร้อยยี่สิบเมตรได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเขาปลูกอ้อยกันเป็นแบบไหนเนี่ยครับ เขาปลูกอ้อยเนี่ยเขาให้เลยนะครับ ถ้าใครซื้อตอนนี้ครับผม อ้อยเนี่ยเขาให้เลย ไปเดี๋ยวผมจะค่อยๆเดินเข้าไปนี่เป็นทาง ทางด้านในครับของที่ผืนนี้ครับผม อ่า อากาศเย็นดีครับ อากาศเย็นสบายเลยโล่งเลย โอเคเดี๋ยวผมค่อยๆสาดเข้ามาให้ดูเนี่ยอ้อยครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับผม เนี่ย อ้อยเพิ่งเริ่มขึ้นเลยครับ นี่ครับ เป็นไง มองแล้วสวยไหมครับ ติดภูเขา เห็นภูเขาครับไม่ใช่ติดภูเขา เนี่ยครับ โอเคใครสนใจลองทักกันเข้ามาดูครับผม ไร่ละหนึ่งแสนครับมีทั้งหมดสี่สิบเจ็ดไร่ครับแปลงนี้ขายยกแปลงครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ